อืม อืม อืม
ไม่อยากเชื่อเลยว่าคู่แข่งคนแรกของชาวแมนไฟอินโตเกียวจะเป็นโฮโรโฮโร่นะ
จะเป็นโย อืม
แล้วทำไมถึงยังมาอาบน้ำพร้อมๆกันได้หน้าตาเฉยล่ะดูดิ ตอนชาแมนไฟ
อืมอืม
อืม อืม
อื
อื
ม
ม อืม
จะนั่งคลางกันไปอีกนานไหมก็เขาขับรถมาอย่างนี้มันช่วยไม่ได้นี่นา
ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆก็มีเยอะไปแล้วทำไมถึงต้องเจาะจงมาเป็นโยด้วยนะ
เพราะยังไงนายก็ต้องแพ้อยู่แล้วยังไงล่ะ
อย่างฉันน่ะเหรอจะแพ้เจ้าเฉยเนี่ยโถ่เอ้ยเพียงแต่ฉันสำนึกบุญคุณที่ให้ข้าวให้น้ำกินหรอกนะ
อย่าเพิ่งออกตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
ว่าไงนะฉันก็แค่
ขออีกถ้วยเถอะ
เฮ้ยฟังพูดก่อนแด้
แล้วทำไมไม่รู้ทุกคนถึงได้มากินข้าวด้วยกันอย่างยิ้มแย้มได้อีกไม่เข้าใจจริงๆเลยสวัสดีค่ะ เออใครกันน่ะมาดึกดื่นปานเนี่ย ครับเขาได้เหรอไม่ได้เจอกันสักนานสบายดีเหรอไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวตัวโตขึ้นเยอะเลยนะจ๊ะเนี่ย
อ๋อ
แต่เธอก็ยังเป็นผู้ที่น่ารักเหมือนเดิมเลยนะคาโรโร อ้าว คาโรโร อ้าวแล้วตัวเล็กๆนี่เป็นใครกันล่ะเออฉันชื่อโอยามาดะมันตะอายุสิบสามแล้วฮะไม่ โอ้ยแย่ที่สุดเลยแล้วฉันจะแต่งงานกับใครได้ล่ะเนี่ย ทำไมอ่ะ
บิริกะบิริกะ
พี่คะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยดูแลพี่ชายฉันน่ะฉันชื่อปิริกาน้องสาวโฮโรโฮโร่ค่ะต้องฝากตัวด้วยนะคะ
ฉันเองก็ขอฝากตัวด้วยนะเป็นพี่น้องกันแต่หน้าตาไม่เห็นเหมือนกัน ปิริกาน่ะน่ารักกว่าเยอะเลยนะ
อะไรกันคะอย่าพูดเรื่องจริงแบบนี้สิคะถ้าเป็นน้องสาวของโฮโรโฮโร่ก็ต้องอยู่ฮอกไกโดสินะ แล้วเธอมาเที่ยวโตเกียวอย่างนั้นเหรอ
จื้อ
เปล่าคือว่าฉันคิดว่าการประลองรอบแรกมันน่าจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว รอบแรกเหรอ เออเธอหมายถึงเออก็ใช่อยู่สิฉันพูดถึงรอบคัดเลือกของชาแมนไฟโตเกียวไงและพี่คะรู้หรือยังว่าต้องต่อสู้กับใคร
เออเออคือคือเออ
อะอาซากุระโย ชื่อเชยชะมัดเลยอ่ะไม่รู้หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ
เออฉันเองละ ฉันคืออาซากุระโยคู่แข่งรอบแรกของโฮโรโฮโร่ไงล่ะ
ว้ายเธอไม่ได้ชื่อดอกซากุระโตหรอกเหรอ
อาซากุระโยยะ
อะไรกันเนี่ยและทำไมยังรับพี่ฉันให้อยู่ในบ้านด้วยล่ะ
ก็ทำไงได้เราก็เพิ่งจะบอกมาตะกี้นี่เองนี่นา
ฮะนี่เหรอหรือว่า หรือว่าน้ำชานี่ผสมยาพิษเอาไว้ด้วยเฮ้ยจะทำอย่างนั้นทำไมกันเล่าหรือว่าใต้เบาะของพี่เนี่ยมีกับดักซ่อนอยู่
ยุ้ย
ไม่มีหรอกนะ หรือไม่ก็เพดานจะถล่มลงมาจากข้างบนพวกเราไม่ทำหรอกนะ
ยะ พอสักทีได้ไหมล่ะพี่ริกะ
ที่นี่เป็นรังศัตรูนะพี่จะประมาทไม่ได้แม้แต่นิดเดียวพอเราหลับสนิทก็ต้องแอบเข้ามาเล่นงานเราแน่ๆเลย
วิธีนี้ก็ไม่เลวนะฮะ
เอ้ย รีบๆเก็บข้าวของสิพี่คะ
ฮะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะที่เอื้อเฟื้อพี่ฉันมาตลอดแต่ว่าคนที่จะเป็นชาแมนคิงคือพี่ชายฉันเท่านั้น เจอกันอีกทีก็คือตอนไปลองในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าและถึงตอนนั้นพี่ฉันจะไม่ยอมเอามือให้คุณแน่จำเอาไว้ด้วยแล้วกัน
ฮะ
อืมฉันไปแล้วนะ
เออ บายบาย
ฮะ
เอ้าก็มาด้วยสิ
เย้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนสิปิริกะหน้าฉันจะแตกหมดแล้วอ่ะโอ้ยมาถูมือล่ะโอ้ยเจ็บ
นี่นี่นี่มานี่มานี่มานี่ พรุ่งนี้ต้องเริ่มฝึกหนักแล้วนะพี่นะ ภาพแบบนี้ก็เหมือนเคยเห็นที่ไหนไม่รู้อะ
ก็จะไม่เคยเห็นได้ยังไงเรางั้นพรุ่งนี้เราก็ต้องเริ่มฝึกหนักกันแล้วเหมือนกันนะฮะ
จ้า
อาบินามารุอินฮารุสเมะโอเวอร์โซ ยา เฮ้ยเป็นไงช้าไปใช้เวลา Over Soul สามจุดห้า วิจากจุดนี้กว่าจะโจมตีอีกฝ่ายได้ก็ใช้เวลาตั้ง สี่จุดสอง วิแน่แต่ว่าเร็วกว่าเมื่อวานนี่แล้วนะ ตอนสู้จริงๆคู่ต่อสู้จะยืนนิ่งรอนายอย่างนั้นเหรอ มันตะเตรียมตุ๊กตาอีกสิ
ค่ะ
Over Soul อามิดามารุอินฮารุสเมะ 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 Over Soul
ท่านโย
อืมเริ่มจะเอาจริงแล้วสินะ งั้นก็เดินไปจนถึงบ้านโดยยัง Over Soul อยู่แล้วกันฮะถ้าให้ใช้ Over Soul ด้วยมันก็เหนื่อยอะสิถึงจะเรียกได้ว่าฝึกหนักไงล่ะ มันตะฟังไว้ให้ดีๆล่ะอย่าให้เขาอู้รู้มะ
ครับ
ถ้าขืนชักช้าเดี๋ยวก็อดกินข้าวเย็นนะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าอะโย
โธ่เอ้ยใช่ว่าฉันไม่เคยฝึกโหดกับยายแอนนานี่นะ เพียงแต่พอรู้ว่าจะเริ่มประลองฉันก็เริ่มฮึดขึ้นมาหน่อยแล้วล่ะนะ
เฮ้ยฉันก็เหมือนกัน เจอยายปิริกาให้ฝึกหนักฉันก็เลยเริ่มฮึดขึ้นแล้วเหมือนกันน่ะนะ
อื
อื
ม
ม
ฮะ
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 โฮโรโฮโรมาอยู่นี่ได้ยังไงอะแต่ว่านายไปอยู่ที่อื่นกับปิริกาจังแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ ฉันก็ไปตั้งเต็นท์ในป่าตรงโน้นน่ะ ก็ค่าโรงแรมที่โตเกียวมันแพงหูฉี่เลยนี่นา ไปค้างตรงนั้นน่ะคงไม่มีใครว่าหรอกเนอะ
ที่ถ้าเกิดปิริการู้ว่านายมาคุยกับพวกเราแล้วก็
ถึงรู้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
แต่ฉันกลัวตอนที่แอนนารู้มากกว่านะสิ
เออ
จุ้ย อะ
เออ
อะอะยัย
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นคู่แข่งก็ควรไสหัวไปให้พ้น
และแล้วจากวันนั้นไม่ทันไรก็ผ่านไปสองอาทิตย์แล้ว ฉันอิ่มแล้วล่ะ
เป็นอะไรไปเหรอมันตะยังเหลืออีกเพียบเลยไม่ใช่เหรอถ้านายไม่อยากกินก็ให้ฉันกินเองก็ได้นะ
อะไรกันนี่นายยังใจเย็นอยู่ได้อีกเหรอ
หืม
พรุ่งนี้แล้วนะเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้นายก็ต้องไปแข่งชาแมนไฟกับโฮโรโฮโรไม่ใช่เหรอ โอ้ยฉันดึกกลุ้มใจแทนจนกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่แล้วรู้ไหม อ้อ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงต้องรับมือได้แน่
โถ่ยยังเฉยแฉะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะแอนนาก็ว่าอะไรเขาบ้างดิ อ้าวแอนนา
ฉันจะเข้าห้องแล้ว ห้ามเข้าเด็ดขาดใครเข้ามาตาย
จุย แอนนา
ขออีกชามเถอะ
หา พี่คะ พี่คะ พี่ไม่แพ้หรอกเนาะ คนเฉยแฉะอย่างในนั่นน่ะ
โยนะไม่ใช่คนเฉยแฉะหรอกนะ
หืม
เวลาเขาเอาจริงอ่ะเขามีพลังที่น่ากลัวสุดๆไปเลยล่ะ แต่ว่าพี่ไม่ยอมแพ้หรอก เพื่อจะให้ความฝันของเราสองคนเป็นความจริงพี่จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเลย
อืม พี่คะ ตึกซันชัยวิว ที่นี่น่ะเหรอที่ประลองรอบแรก
โอ้โหสูงชะมัดเลย
แต่ว่าตึกซันชัยตอนกลางคืนแบบนี้อากาศมันชวนขนหัวลุกยังไงไม่รู้
เมื่อกี้นี้เขาบอกมาว่าเมื่อก่อนที่เนี่ยเคยเป็นลานประหารนะ
นี่แล้วฟังมาจากใครเหรอ
ก็คนที่เคยโดนประหารนะสิ พวกนี้ไง
พอเถอะ
โยไปเปลี่ยนชุดเตรียมประลองได้แล้วนะ ฮะ ใส่รองเท้าแตะแบบนั้นคงสู้ได้ไม่ถนัดนักหรอก ฉันน่ะอยากให้โยได้เป็นชาแมนคิงเต็มตัว และแต่งตัวไม่ขายหน้าใครเขาด้วย แอนนา แอนนา เป็นไงเหมาะกับเธอมากเลยนะ
อะไรกันเนี่ยนี่มันชุดที่เคยใส่ฝึกวิชาตอนเด็กๆนี่นะเอามาใส่ตอนนี้ก็ขายหน้าเขาแย่สิ
<laughs> นี่มันชุดอะไรกันน่ะ
ชุดต่อสู้ที่ฉันอุตส่าห์เย็บเองกับมือใครมีปัญหาอะไรงั้นเหรอ
แอนนาเย็บเองเหรอ
จริงสิเมื่อวานเนี่ย
ห้ามเข้าเด็ดขาดใครเข้ามาตาย
ถ้างั้นก็แปลว่า
ย่าเลยย่าเลย
โอ้ยเท่สุดๆเลย
ไม่ต้องมาทำเป็นประจบฉันหรอก
เฮ้ยใส่ชุดอะไรของนายเนี่ยโย
โฮโรโฮโร
โฮโรโฮโร
ฮึบ
เฮ้ย
ฮะ
กระโดดลงมาเหรอ โอ้โห สุดยอดมีหิมะโผล่มาจากสโนว์บอร์ดทำให้ลื่นได้เหมือนสกี
หมอนั่นมันฝึกได้ดีไม่เบาเหมือนกันแฮะ
นั่นมันชุดอะไรของนายน่ะโยไม่เจอกันแป๊บเดียวรสนิยมเหยขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยฮะ
จะเอ้ยจะพูดพูด
อ๋อ
ฮะ
ทำไม
ยัย
แอนนาคือผู้ชนะชาแมนไฟรอบที่หนึ่งครับ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเธอไม่ได้ลงแข่งด้วยสักหน่อยนึงนี่นะ
คนที่หัวเราะเยาะชุดที่ฉันเย็บน่ะ
แค่อย่างนี้นี่เองชาเป็นไฟนี่มัน
ไม่คู่ควรจะได้เป็นชาแมนคิงแล้วนะ
จริงๆแฮะ
พูดอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย พี่คะมันนั่งเศร้าทำไมเล่า ได้เวลาเริ่มประลองแล้ว
เฮ้ย
ฮะฮะ เอ๊ะ
โฮโรโรอินสโนบอร์ดโอเวอร์โซเข้าเข้ารีเวนเป้
ฮะ ฮะ
อันตรายสำเร็จแล้ว
สมกับที่เป็นโยเลย
ฮะ นั่นคือรูปแบบโอโซของอาซากุระโยเหรอ
เฮ้ย ทำอะไรไม่ยอมให้ตั้งตัวเลยนะโฮโรโฮโรเธอเกิดโดนขึ้นมาจะทำยังไงเล่า
นายอย่าเพิ่งมาโทษฉันดิดูนาฬิกานะซะก่อน
นาฬิกา ตีสองแล้วได้เวลาเริ่มประลองแล้ว
กฎของชาแมนไฟน่ะนายคงจะไม่ลืมใช่ไหมะ ทั้งคู่ต้องใช้ Over Soul ตลอดการแข่งขัน หากหยุดการ Over Soul เมื่อไหร่ก็แพ้ทันที
ฮะ
นี่นายลืมไปแล้วหรือไงกันเล่า
พี่คะไม่ต้องไปสนหรอกรีบๆจัดการเลย
ไม่ต้องรีบร้อนน้องตอนนี้การประลองเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นทีนี้ฉันจะเอาจริงแล้วล่ะนะ
เอ้า
พี่คะ แล้วมันก็เริ่มขึ้นแล้วสินะชาแมนไฟ
ตั้งแต่นี้แหละคือการต่อสู้ที่แท้จริงสำหรับโย
เอาแล้วนะโยเอมูชิโนกิเปโค
เฮ้ย ยะอะไรเนี่ย
เฮ้ยจ้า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 เป็นไรไปแล้วโย
ฮะ
ทำได้แค่ตั้งรับอย่างนั้นหรือไงเล่าถ้าแค่นั้นแล้วก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอก
อือ ฮะเอ้ยอะไรอ่ะ ฮะ อ๋อเดี๋ยวมัน
ลุยเลยโมโซโซคุสเบ้
ฮะ นะ เฮ้ยเกล็ดน้ำแข็งเหรอ
เห็นแล้วสินะ เดี๋ยวเจอการโจมตีแบบสุดยอดของฉันก่อนเข้าเข้าฟรีวินเบ
บอกการฉันทีเอาไม่ได้มารู้
้ อะไรอะ
เฮ้ย
โยพี่คะ
เปลี่ยนรูปแบบของ Over Soul อย่างนั้นเหรอ ไม่เลวนี่โย
นายก็เหมือนกันนะฮอโรฮอโร ยา
เฮ้ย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 
นั่นน่ะเหรออาซากุระโย ใช่แล้ว ฝีมือสมกับเป็นคนที่นายคอยเอาใจช่วยนะ เพิ่งจะใช้ Over Soul เป็นแค่สองอาทิตย์ แต่ก็เอามาต่อสู้ได้ แต่ว่าผู้ชนะต้องเป็นโฮโลโฮโลที่อยู่ในความดูแลของฉัน เพราะว่าเขามีเหตุผลสำคัญ ที่ยังไงเขาก็จะแพ้ไม่ได้
เข้าเข้าฟรีเวนเป
ฮะ
้ ฮะไอ้เจ้าบอนี่มันทำแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันอะ
ไอ้ท่านั้นน่ะฉันเห็นมาตั้งหลายครั้งแล้วนะนายน่ะใช้แต่ท่าเดิมๆจนฉันเบื่อแล้ว ฉันกับไอ้มิดาบารุสู้กับนายบ่อยมากจนมองออกแล้วล่ะนะ
นั่นไงถ้าทำลายสโนว์บอร์ดนั่นได้โยก็ชนะแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นไอเย็นแล้วเหรอ
ถ้างั้นก็เจอนี่หน่อยเป็นไงเล่า ขอโซโซคุณแม่
ท่านี้ฉันก็มองทะลุแล้ว เฮ้ยเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์
อะไรกันน่ะ
อะไรนะ
โมโซโซคูเป้ของฉัน นายใช้ดาบฟันจากที่ไกลอย่างนั้นได้ยังไงอะ
โอ้โถ่ย
ไม่รู้ว่าโยนทำแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เรารู้มานานแล้วว่ามันไม่ธรรมดาแต่ไม่นึกว่าจะเก่งขนาดนี้เลยนะ หมอนั่นน่ะ มันอาจจะเอาจริงแล้วก็ได้
อย่ายอมแพ้เขานะคะพี่ ลืมความฝันของเราแล้วเหรอแล้วฝันกันว่าจะปลูกไร่ต้นฟูกิให้กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาไงคะ ถ้าหากพี่เอาชนะไม่ได้ โคลาโปคุรุ พวกโคโรระก็ต้องสูญพันธุ์ไม่ใช่เหรอคะ
นั่นน่ะสินะ เพื่อทุกคนที่อาศัยอยู่ที่ภาคเหนือ เราจะไม่ยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้ได้ยังไงกันเล่าไม่มีทาง
หิมะตกหิมะตกลงมาแล้วล่ะ
ฮะ
ออกมาแล้วสินะ โฮโลโฮโลใช้วิชานี่แหละทำให้ผ่านการทดสอบของฉันมาได้ ดูสิว่าอาซากุระโยจะต้านทานไว้ได้หรือเปล่า
บางครั้งเทพภูผาก็อยากเล่นสนุกกับมนุษย์ที่แข็งแกร่งมันเป็นสุภาษิตของหมู่บ้านฉันเองยังไงเล่า
ฮะอะไรอ่ะ
และเสียงนี้ บ่งบอกให้รู้ถึงพลังทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ สำหรับพวกเราแล้วมันก็คือ การท้าทายของเทพภูผาที่มีต่อมนุษย์ที่แข็งแกร่ง นั่นก็แปลว่าฉันยอมรับว่านายเป็นคนที่แข็งแกร่งและจะขอใช้พลังทั้งหมดที่มีในการดวลครั้งนี้กับนาย
พี่คะหรือว่าจะใช้วิชานั้น
เอาละนะโย ถ้าแน่จริงก็รับให้ได้สิคอยดูให้ดี พลังสุดยอดของโคโรโร
สูงชะมัดเลย
พายุหิมะ
ยา นี่คือพลังของธรรมชาติลิ้มลองรสชาติของความยิ่งใหญ่ดูแซ่
แล้วโยป้องกันสิ
ไม่ ถ้าป้องกันก็แพ้
โย
ถ้าชนะพลังที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ พลังชาแมนของฉันต้องหมดแน่ๆ
ยา นายเสร็จฉันละ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็เหมือนกัน พวกเราจะใช้พลังทั้งหมดที่มีมาต่อสู้กันดีไหมล่ะโฮโรโฮโรสู้กันเลย
ยา ต้องการอยู่แล้วนายเตรียมรับไปเต็มๆได้เลย
โย โย พี่คะ
โฮโลโฮโลเป็นฝ่ายชนะ เห็นไหม
ฮะ เอ้ย อะไรกันเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าโย โยจะจมอยู่ในกองหิมะนั่นแล้วเหรอเนี่ย ใช่โยพี่ชนะแล้วล่ะ
ไม่นึกเลยแค่ประลองครั้งแรกก็ต้องใช้วิชาร้ายกาจขนาดนี้ละ โยนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ
ขอฉันขึ้นไปก่อนจะหายใจไม่ออกนะ
เอ้ย นี่นายยังโผล่ขึ้นมาได้อีกเหรอเนี่ย พลาดเหรอ ไม่สิเขาจงใจฟันพลาดต่างหากอะ
ว่าแต่นายนะพลังหมดก็เลยหลุดจาก Over Soul แล้วล่ะนะ
ฮะโคโรโร
งั้นก็แปลว่า โยเป็นฝ่ายชนะ
ไม่น่าเชื่อที่โผล่ขึ้นมาจากหิมะที่ทับอยู่หนาขนาดนั้นได้เจ้าเด็กคนนั้นน่ะ
ที่ผ่านๆมาเขาผ่านมาได้ทั้งที่ใครๆก็คิดว่า เขาคงจะไปไม่รอดตอนที่ผ่านการทดสอบของฉันเหมือนกัน ไม่ว่าผลจะออกมายังไง เขาก็ตั้งใจเดินหน้าไปเรื่อยๆนี่แหละ เด็กหนุ่ม ที่มีชื่ออาซากุระโยละ
ให้ตายสิน่ารำคาญจริงๆเมื่อไหร่จะเลิกร้องไห้สักทียะ ก็แพ้แล้วจะร้องไห้ให้มันได้อะไรขึ้นมา
ก็พี่ก็พี่น่าปิริกะไม่รีบกินเดี๋ยวก็เย็นหมดหรอก
โธ่เอ้ยแพ้ไปครั้งหนึ่งก็ใช่ว่าจะตกรอบไปเลยนี่นา ชาแมนไฟรอบคัดเลือกจะต้องประลองถึงสามครั้งถ้าชนะสองในสามก็ได้ผ่านเข้ารอบแล้ว
งั้นเหรอ งั้นถ้าชนะอีกสองครั้งที่เหลือโฮโรโฮโร่ก็ยังมีสิทธิ์เข้ารอบนี้นะ
อีกอย่างเธอน่ะเอาแต่ร้องไห้ไม่สงสารเขาหรือไงอ่ะ
โคโรโร ขอโทษนะโคโรโรโคโรโรไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะ คนผิดก็คือพี่ฉันที่ประมาทเกินไปต่างหากล่ะ เออจริงสิ โยกับโฮโรโฮโร่ล่ะ ไปอาบน้ำแล้วละมั้ง จะเกิด
งั้นวันนี้ให้เขาอยู่กันสองคนเถอะนะขอรับ
เออ นี่นั่นน่ะสินะ
เสียใจด้วยนะ
แต่ว่าแพ้ก็คือแพ้ แล้วเจอกันอีกนะเราต้องได้สู้กันแบบวันนี้อีกแน่นอนเลยล่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเป็นรอบชิงของชาแมนไฟกันแล้วกันนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่